ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอั๋นพี่น้อง มื้อนี้สิไปขามส่งเนาะไปขามส่งอาปี่กับอาจ่อยไปประเทศไทยพี่น้อง แต่อยากไปว่าไปส่งฮอดอันนั้นหั้นนะฮอดพู้นฮอดปากเซแต่ว่าเนาะ
ตรงท่าเรือนาน
แต่ว่าส่งบ่ได้พี่น้องส่งได้แต่ท่าเรือก็พอเนาะ ทางซ้าย
ใช่ใช่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดี พี่น้องไปไทยแล
ไปไทย้กันเด้อ
ว
ตื่นเต้นแน่เนาะ
ตื่นเต้นเนาะพี่น้องบ่ได้ไปไทยตั้งแต่หลายปีแล้ว
สี่ปีเลย
ตั้งแต่ก่อนโควิดพุ่นนะเคยไป
บ่ได้ไป อืมไผก็ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
เตรียมกระเป๋าเอียง
ไปเบิดบ๊อบบี้บ่าวสุกผู้ใดเหลือแต่น้องอั๋นผู้เดียวกับพวกเอื้อบ้านอยู่บ้านบัดนี้
ไปยังคะนี่ไปยัง
บ่อยากม่วนแหล้ว
มันเหมือน
แต่ก็พากันไปแต่ไทย
ไปไทยไปไทยกันเด้อ
เหมือนได้เดียว
มื้อนั้นเด้อบ่ได้ไปเด้อไทยเด้อ น้ำก็มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝนมันตกเนาะ
ผมห้องทำมือได้ ถ้ากับเพื่อน จะเสียมุ่งหนักพี่น้อง
บ่หนักก็ได้
เดี๋ยวตรงนี้
ไปไทยกันเด้อเท้า
ว่าคือบ่บอกกูกูว่าสิถากมันให้โลกูว่าคือบ่ไป
ไปเด้อเว้ย
มาเข้านี่ละ
เขาก็เห็นแต่เท้าเอ้ย
ไปเด้อไปเด้อ
แม่นอยู่ว่าล่ะ
ไปเด้อเท้าเด้อ
กูจ้ามาสู้สิไปกูก็พาก็ไม่ร้องให้บักเพิ่นได้บักเพิ่นมันก็ขายของอยู่ตลาดไทยค่ะ
เออ
จ้ะเออเขาบ่ได้ฝากอิหยังให้บักเพิ่นค่ะ
ไป โอ้น้ำขึ้นหลายเติบ ถ้าข้ามเรืออันนั้นสิบพันพู้นน่ะ คนหนึ่งคนละห้า ข้ามเรือเที่ยวอันนั้น
งานก็ยากเอาได้
บ่ได้มาตัดเนาะแม่เนาะ
อืม มันมาตัดง่ายๆบ่ได้ เขาเล่นอยู่บ่ได้เด้อเขาก็ไปเด็กมาจัดมาเที่ยวกันเนาะ
เขาทันไป
ไม่ดอก
เขาไปหั้นเจ็ดโมงอันนั้นพู้น
นี่จักโมงแล้วนี่
เจ็ดโมงปลายพู้น
ยังไงยังลง
แม่
หัวก็สร้างมาได้หัว
ถ้าเขาไปก็ขี่อันนั้น พาขี่รถอันนั้นไปรถเวียง
ไปก็ให้พ่อของเขามาเอาแล้วรถเที่ยวของคน พ่อของก็เสด็จเขามาเอา
ไป
มาถือให้
ถือข้อยสิขับ มาข้อยสิถือให้
คือมือแท้
บ่ได้เอาแสงขึ้น
เปิดเปิดแซงขึ้นบ่มันนั่นก็มันสิแจ้งมาได้
อืม
บ่ไปเข้าละ
เขาเขาเขา
ฟ้าจะนู่นเขารถเสียง
เขาก่อน
เขาก่อนอันเขาสิเขาก่อนนะ
ว้าน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย
น้ำกินได้เต๋อเพื่อนเนาะหากก็บ่ได้สำหรับจะแบบ อิหยัง มาอิหยัง
แต่งตัวงามอยู่ว่ามือนี้
เออ
ค่ะ
ทำก็อยู่เฮือน จะได้ด่าม่วนบ่
นักนักกระเป๋า
มันขอยก็ยังหนักที่บ่หิวไปหิวไปก็หนัก โลดได้บ่บอกอีมางซ้ำเนาะ
นี่นะพี่
บ่ได้บอกอีโมซ้ำ
ว้าพี่น้องแม่น้ำเซ น้ำขึ้นเนาะมื้อนี้ ไปถามเขาเจ้าเบิ่งว่ารถเที่ยวไปแล้วบ่
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะพี่น้องเอ้ย กระเป๋าเครื่องกันนักหนัก คนไทยนะพี่น้อง
ไห้แล้ว
น้องเอิ้นให้นำให้อยู่พู้อยู่เรือนพู้
ไห้น้องกูเนี่ยขนาดกวนบ่ไปยังไห้เลย
ฮะ
เพิ่นจักอยู่บ่เดะเนาะสะอดว่าเราสิไปเหิงหาไปแบบบ่มาหลายมื้อหั้น
มาถามไปไทยไม่อัน
ใช่อัน
ไปไทย
ไปไซน้องอ้นถามไปไซเห็นท้านุ่งเครื่องน้องเอ๋ยจ้ะ
เห็นกูนุ่งเครื่อง เอออะไรบอกนี่เราคือมือเฮ้ยมันได้ถามไหน ไปไทยมึงถามเออไปไทย
น้องเอิ้นถามว่าไปไส
ตีเตินเนาะ
เพิ่นจักอยู่เดะเนาะว่าเราสิไปแบบไปเหิงหั้นนะ
ไปแล้วบ่ได้มาเนาะแบบว่าไปบ่ได้แม่นว่ามาไปเฮิงจังได๋มาเป็นเดือน
ในความคิด อือ
บางเทื่อก็บ่ถึงเดือนเนาะบางเทื่อก็ถึงเดือนเนาะพี่น้อง
มาจับเรืออัน นี่ออกมาเร็ว
เบิ่งข้อยสิจับให้ดอก
ออกมามา
ตกไปเลย
อะ
อึบอึบอึบ
ไป มาเดี๋ยวสิผูกไว้เดี๋ยวสิไป ไปเบิ่งว่ากับพวกเจ้าว่ารถเที่ยวเขาเจ้าไปแล้ว
เออ โอ้ยโอ้ยเขาพอนั่งเห็นบอก
เฮ้ย รถไปแล้วบ่
อันหิวมาได้
รถไปแล้วหรือยัง ຖ້າລົດໄປກໍຂີ່ລົດສາຍອື່ນ ລົດໄຟຟ້າ ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ລົດຖ້ຽວໄປປະເນາະ
เสียไฟฟ้าแล้ว
ຄືຈັ່ງບໍ່ທັນສວຍເນາະ ໂທບອກອີແມ່ລັດກໍໄດ້
ไอ้หมกมาแล้วไปนะอันกูแชทหาแล้วก็บ่ตอบ
มันโทรหากูอยู่ของกูไปเจ
โอ้อันนั้นสองแปดสองแปดสี่หาแม่น
มึงขายที่หา
เออ
เอาไปเอาเงินนี่ได้
มันก็ออกไม่ได้เลยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวฮักก็ออกพี่น้อง
บ่ทันรถเถียว
ເອີ ຄັນວ່າອອກອອກວັງໜຶ່ງນີ້ ອື້ຫື ບໍ່ທັນຊ້ຳພີ່ນ້ອງ
มันทันมันรถเถียวบ่เอามาเด้อ
เอาไปทำกับสิบ่ทันตัวได้
ໃຫ້ອັນນັ້ນບໍ່ ໂທ ລົດຖ້ຽວຫາກໍອອກແປັບດຽວພີ່ນ້ອງ ມາບໍ່ທັນກັນ ໂທໃຫ້ອີພໍ່ຕິມາເອົາພວກເຈົ້າ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າລັດ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຖ້າຢູ່ ຢ້ານເຂົາເຈົ້າໄປໄກຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຢາກເຂົ້າມາ ຢ້ານມາໄປຮອດໄກ
แม่มันจะสิเปิดบ่ เข้ามาอยู่บ่ คันเห็นคันทันแล้วก็เข้ามาอยู่
ทันโดน มันหอดใจด่ะ
อ่ากระโตนะมัน
โอ้ได้ไปหักหมด
จักเบอร์บ่เห็นเบอร์
มันโทรหากูท้องเกลือท้องเกลือกูไปเซ่หา
เชิงน่ะบ่จักเมือง
ข่อยบ่เห็น
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ <laughs> ບໍ່ທັນລົດຖ້ຽວ
รถเถียวพี่น้อง
หาที่หาบ่
บางอันนี้ออกไปมันทันอยู่หรอ
มันยังคืออันเฮ้ย
มันบ่ได้ใส่อันนี้
แล้วเศร้าใส่เนาะ
เช้า
ใส่ตะเบอร์
ນີ້ຊິໄປບໍ່ນິວ
มันบอกข่อยว่าแม่จะจะโทรหาข่อยแม่
ອັນນີ້ຊິໄປບໍ່ ໄປເມື່ອ
บ่นั่นนี่
ตอนนี้สองคนมันก็ไปอยู่
ได้หาสี่
หาสี่บ่จัก
เออโทรเออโทรโลดนะแม่บ่ได้สองแปดสองแปดนะ
เออสองแปดสอง
เออโทรโลดจ้ะ
สองแปดสองแปด
สองแปดสองแปดสองหาสี่
อืม
รู้มันจะไปบ่ที่บอก
ຮັລໂຫຼໄດ້ບັດນີ້ ມາເອົາແນ່ໆ ເກືອບ
ฮัลโหลไอ้มง
ນີ້ ຕິດ ເດ້
จะมาใส่กลับมาเอาข่อยในที่อยู่นี่เพื่อนแม่สวดนี่
โคตร
เออเออ
กันแน่มา
สองสองสามคนนี่แหละ
แม่นเบิดแล้ว
บ่ได้ไปกลับ
ไป
โอ้ย เออข่อยกับลูกข่อยก็อีปี
สิเมื่อไทย
ข่อยสิไปไทยอีกแซดหาเจ้ากับไรเมื่อคืนนี้ เออเออ เออ
มึงก็เฮ็ดพาสปอร์ต
เออ เอาแม่ขอบใจหลาย
ขอบใจเด้อ
พอแล้ว
บ่ทันรถพี่น้อง
ดีแต่ได้อันนั้นเนาะได้โทรศัพท์คนบ้านเดียวเพิ่น เพิ่นคนบ้านเดียวกันมีเบอร์กันก็เลยขอโทรพี่น้องเอ้ยคันซั้นแม่นบ่ได้ไป
ไปนี่เด้พาสปอร์ตไป
ๆสงสัยเรามีคนเขามีคน
เตรียม เออเตรียมครบแล้วบ่พาสปอร์ตนี่
ครบแล้วนี่
เตรียมแล้ว
ของเจ้าจำจำได้จักใบแล้วของเจ้าหาปีใหม่
ฮะก็จำได้หน่อยเดียว หนึ่งใบ สองใบฮะก็จำได้สองใบ ไปสองสามเถื่อนน่ะ
ไปจำได้สามใบ สองใบไป
หากันผู้ใดหาก็จำได้น้อยเดียว
สองใบเหรอ
ไปหนึ่งกระสอบไหนหนาหนึ่งเนี่ยตัวนี้หนึ่ง ไปน้อยเดียว
ถ้ารถเข้ามาพี่น้อง
แล้วอยู่หน้าแล้วนี่นะมือสั่ง น้องหน้าแล้ว
โอ้สงสัยเราไปแวะอยู่หั้นเนาะ
นี่เราสิไปเซ็น
หน้าไปหน้าแล้วบอก
ย้านว่า
เมื่อเดือนแล้ว
จ้า
ไปหมดนะ
มันบ่มีคน
นะ จะสิไปเสกกันบ่จะสิเมื่อเดือน
อ๋อเมื่อเฮือนมาเด้ของมาส่วนตัว
เออ
อ๋อ เกิดแต่นิวบ่ได้ไปเอ้ยนี่
ไปแล้วล่ะเนาะ
เกือบบ่ได้ไป
เขามีคนนักไปไปให้กัน
ก็แม่นนั่นแหละมัน
รถไอ้มง
มันก็บ่คุ้มค่าน้ำมันเนาะถ้ามันบ่มีคนนะ
มันก็ บ่คุ้มน้ำมันกับแพ้เขาก็ไปไปขันสามคนถึงเมื่อขันไปกลับแล้วก็ไปไปเลยแล้วก็ไปไป
สองคน
เห็นว่าเราจังถามว่าไปกลับบ่เนาะ
ไปกลับบ่ละปะ
ถ้าย้านมันมาแล้วบ่ได้คน
ไปจะได้
ฮะ
ไป
ไปกะไปรัดรถอยู่เนาะ นี่แหละพี่น้องบ้านเฮามันบ่ค่อยมีคนไปปากเซนะบางเทื่อรถเที่ยวเขาจักกับบ่แล
บ่เดี๋ยวนี้มันมีรถส่วนตัวแบบรถจักรก็ไปเท่ไรเขาก็ขี่รถจักร
บางคนเขาจะก็ขี่รถจักรเนาะรถโดยสารก็บ่ค่อย
คือ คือเฮาไปเทื่อนี่ขี่รถจักร
มันง่ายกว่านะรถจักรหั้นนะมันแถมมันก็ไวกว่ารถเที่ยวอีกรถเที่ยวเขาแวะเด้อหั้นนะ
มันเฮ็ดยังไงมึงนะ
ไปถ้ารถเที่ยวมานะพี่น้อง ว้าจิไปเลยจิไปแล้วบัดนี้ บ๊ายบายเด้อว่าสิเมื่อได้มีมาส่งแต่ทำนี้
ไปเด้อ
บ๊ายบาย นิวนิวบ๊ายบายนะ นิวนิว ยืนก่อนบ๊ายบาย เอ้ย เป็นจิไปไทยเลยเนาะพี่น้อง ซื้อของมาฝากในเด้อบัดมาฮะ
จะมงมาทอดต้องน้อยแหละเด้อ
ไปเอาของเข้าวัด
ไปเอาวัดบางทีได้บางที
อีบ่ได้ไปนำเขาเนาะพี่น้องเข้าไปเบิดเด้ออย่าลืมซื้อของเด้อเนี่ยขนมมาฝากอ้ายหน่อยเด้อ <laughs> ไปเดี๋ยวอันก็สิได้เมือเนาะพี่น้องบ๊ายบายกันแหน่บ๊ายบาย
ขึ้นรถพี่น้อง
<laughs> ไปกับไฟฟ้าเลยพี่น้องมีแต่น้องอันได้สิได้อยู่เรือนบัดนี้บ่ได้ไปนำเขาเนาะพี่น้อง เราพากันไปบัดนี้พวกเพิ่นก็จะเดินทางไปนั่นเนาะพี่น้องเดินทางไปปากเซพี่น้องแล้วก็จะต่อรถตู้หรือว่ารถโดยสารไปอันต่อเขตเนาะพี่น้องต่อเขตแล้วก็จะขึ้นรถทัวร์บัดนี้พี่น้องขึ้นรถทัวร์ไปฝั่งไทยเลยเนาะเข้ากรุงเทพหรือว่าลงอันนั้นเนาะลงตลาดไทเพิ่นสิลงตลาดไทอาปี่อาจ่อยเนาะเพิ่นจะบ่ได้เข้าในกรุงเทพแต่บ่าวสุกบ่าวบีเพิ่นเข้าไปกรุงเทพพี่น้องเพิ่นขี่รถตู้แบบเหมาแบบส่วนตัวไปเลยเนาะนี่แหละพี่น้องไปเพิ่นก็ได้ไปเราก็สิได้กลับพี่น้องหั้นเนาะพี่น้องรถข้างหลังเดี๋ยวน้องอันก็สิได้เมือแล้วเนาะพี่น้องเมือหาอีแม่กับน้องอ้น <laughs> น้องอันบ่ได้ไปเนาะพี่น้องมี เอฟ ซี ถามมาหลายพี่น้องว่าน้องอันคือบ่ไปเที่ยวไทยไปอิหยังนั่นนะพี่น้องน้องอันบ่มีบัตรพาสปอร์ตเนาะน้องอันบ่ทันบ่ได้เฮ็ดเลยหั้นนะพี่น้องพาสปอร์ตน้องอันที่น้องอันเคยเฮ็ดที่น้องอันเคยไปมันหมดอายุเนาะพี่น้องแล้วก็แถมอีกอย่างน้องอันก็คาเอาน้องหั้นนะพี่น้องคาเอาน้องอ้นเนาะพวกเพิ่นก็ชวนอยู่บ่าวสุกหลายคนเนาะพี่น้องชวนว่าไปบ่ไปคือแบบคันสิไปก็ไปนำกันหั้นนะพี่น้องแบบแต่ว่าน้องอันหั้นคาเอาน้องอ้นเนาะหลักๆก็ที่คาเอาน้องบ่ได้ไปไปไสก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าไปไสก็คาน้องสิไปไสคือกันแถวแบบไปในบ้านในหยังไปในแถวในประเทศตัวเองคือกันพี่น้องไปดินอิหยังก็บ่ค่อยจะได้ไปไสเนาะพี่น้องเพราะว่าคาเอาแต่น้องแล้วก็ถ้าสิไปประเทศไทยก็บ่มีพาสปอร์ตพี่น้องบ่บ่ได้เฮ็ดเนาะถ้าสมมุติว่าน้องอันบ่คาเอาน้องเนาะน้องอันตกลงกับบ่าวสุกบ่าวสุกเพิ่นก็จะเฮ็ดให้คือแบบว่าที่เพิ่นเฮ็ดให้หลายๆคนหั้นพี่น้องน้องอันก็ได้ไปคือกันเนาะแต่ว่าคาเอาน้องนี่แหละพี่น้องก็เลยเป็นเหตุผลที่เฮ็ดให้น้องอันไปไสบ่ได้เนาะพี่น้องคันน้องอ้นบ่ใหญ่ก่อนหรือว่าบ่มีคนเอาน้องอ้นแทนน้องอันก็จั่งสิได้ไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราเมือเรือนเนาะไปหาน้องอ้นกับย่าเนาะพี่น้องอยู่เรือนพู้นแหละไปอ่าดีๆงามเอาอ้ายถืออ้ายถือให้อ้ายถือให้มามาเอาเอาดีอ้ายถือให้โอ้ยดีอ่ะถือเฮ้ย มาแล้วเนาะพี่น้องหลังจากที่เราไปส่งได้ไปส่งฮอดแต่ท่าเรือนี่แหละพี่น้องส่งฮอดแต่รถอยู่นาขามนี่เนาะ ก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยดีแต่เนาะดีแต่มีคนอันนั้นบ้านเพิ่นก็เลยได้โทร เอาก็เลยจนมาได้เนาะพี่น้อง บัดนี้ก็ได้อยู่กันสามคนเนาะพี่น้องมีน้องอั๋นมีย่าแล้วก็น้องอ้นเนาะ บัด จอนนี่กับลุงแก่นก็อยู่นาเนาะพี่น้องอยู่นาพู้นแหละนอนอยู่นาประจำเลยเนาะแล้วก็แม่น้องอั๋นกับพ่อก็อยู่เรือนนอก นานนานทีก็เข้ามาเนาะพี่น้องแม่น้องอั๋นกับพ่อน้องอั๋น อันนี้น้องอั๋นก็ได้อยู่กันสามคนนะฮะ น้องอ้น โดยเพิ่นถามเนาะเพิ่นถามมื้อเช้านี้น้องอ้นเพิ่นถามอาจ่อยอาปี่ว่าสิไปไสเพิ่นว่าเห็นอันนั้นเห็นแต่งตัวพี่น้อง เพิ่นก็บ่จักดอกภาษาเด็กน้อยก็ถามไปเพิ่นพอเว้าได้น้องอ้นเพิ่นก็ถามว่าไปไสเพิ่นก็ว่า เพิ่นบ่รู้ว่าเขาสิไปปะเพิ่นนะ ไห้นำพี่น้องตอนสิไปเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยพี่น้องคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องก็ ไปอ้ายจบคลิปก่อน ก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าอะบ๊ายบายแหน่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย